แปลว่ารังสีตัวนี้ข้างบนจะต้องเป็น 0 และข้างล่างจะต้องเป็นลบ1เพื่อ 12 รวมกับลบ1จะได้เท่ากับ 11 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นเบต้า รังสีที่เขาปล่อยออกมาคือเบต้านั่นเอง ตอบข้อ 5 นะคะ ตอบข้อ 5 ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะลูก ข้อ 5 นะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุตินะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องพันธะแล้วนะ ถ้าสมมุติ A และ E นะคะ อยู่ตำแหน่งติดกัน ขีดเส้นใต้นะลูก อยู่ตำแหน่งติดกันในคาบที่ 3 สารประกอบคลอไรด์ของธาตุ A มีสูตรเป็น ACl2 และ ACl4 ซึ่งทั้งคู่นะคะ เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว เด็กๆลูก ตรงนี้เราสามารถบอกได้ว่า ACl2 ในที่นี้ไม่มีทางที่จะเป็นหมู่ 2 ถูกปะเพราะหมู่ 2 เนี่ย มันจะไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนาะ อย่างเช่นเบริเลียมตรงเนี้ย สมมติจับกับคลอรีน ตรงนี้ขั้วมันจะพุ่งไปทาง Cl Cl ตัดกันหมด ตรงนี้ A ไม่มีทางที่จะเป็นหมู่ 2 แล้วก็จริงๆแล้วเราอาจจะบอกได้อีกอันนึงด้วยนะ ว่า A เนี่ยอาจจะไม่ใช่หมู่ 8 ด้วยนะคะ คือสูตรตรงนี้มันสามารถเป็นหมู่ 8 ได้เช่นกัน เช่น XeF2 นะคะ เช่น XeF2 กับ XeF4 นะคะ เด็กๆลองดูนะ XeF2 เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรง เพราะมันโดนคู่โดดเดี่ยว 3 คู่ผลักนะคะ กับ XeX4 ตรงเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบนราบ เพราะฉะนั้น A ตรงนี้นะคะไม่เท่ากับหมู่ 2 และ 8 เราตัดทิ้งตรงนี้ไปก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันอยู่หมู่อะไร เดี๋ยวค่อยมาดูพร้อมกัน ถัดมานะคะ สารประกอบคลอไรด์ของ E นะคะ มีสูตรเป็น ECl3 ขีดเส้นใต้อีกรอบ เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ส่วน ECl5 ไม่มีขั้ว อุ๊ย พี่ว่าตรงนี้ง่ายนะ ECl3 มีขั้ว ECl5 ไม่มีขั้ว งั้นพี่นิ้งขอดู E ก่อนเลยเนาะ อ่ะ ตรงนี้ขออนุญาตลบนะคะ เด็กๆ ข้อนี้เป็น A level ปีที่แล้วด้วยนะ เด็กๆ ลองดูนะ ข้อสอบมันไม่ยาก ข้อสอบมันเน้นความเข้าใจนะคะ คราวนี้อย่าง ECl3 เนี่ย กับ ECl5 ตัวที่เขาจะมี 5 แขนได้ พี่ก็จะพุ่งไปเลยที่หมู่ 5 ถูกไหม มันน่าจะเป็นหมู่ 5 เนาะ ECl3 มันน่าจะเป็นอะไรลูก พีระมิดฐานสามเหลี่ยมไหมใช่ไหม